ร่างนั่นเหมือนกับผู้ชายตัวสูงได้สัก2 เมตร ใส่ชุดสีดำสนิท ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเงามืดทำให้มองเห็นได้ไม่ชัดเท่าไหร่นัก แต่สิ่งที่ผมสามารถบอกได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ ท่าทีของเขาไม่ได้มาดีอย่างแน่นอน สวัสดีครับ ผมหญ้าดอกขาว และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่สารานุกรมหญ้าดอกขาวกันอีกครั้ง ในครั้งนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของหนึ่งในสิ่งลี้ลับที่ปรากฏตัวขึ้นภายในสวนสาธารณะของเมือง มันเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นผ่านตา มักจะมองเห็นมันในยามที่เหนื่อยล้า แต่ถ้าหากคุณเข้าไปนั่งมันเมื่อไหร่ ตอนนั้นเองที่ตัวคุณจะได้กลายเป็นเหยื่อของมันแล้ว โอเค ที่นี่มั้ง ผมหยุดยืนอยู่ด้านในของสวนสาธารณะแห่งหนึ่งในยามเย็น และสาเหตุที่ผมได้มาอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะเพื่อนของผมเอง
เฮ้ยมึงกูอยากวิ่งออกกำลังกายว่ะ
นั่นเสียงมึงเหรอเพื่อน นั่นคือสิ่งที่เพื่อนของผมพูดออกมาระหว่างที่กำลังนั่งกินชาบูสุดสัปดาห์
กูพูดจริงนะเว้ย
กูว่ามึงหยุดพูดดีกว่านะ
พรุ่งนี้เจอกันที่สวนสาธารณะของเมืองเลย
และคำพูดนั้นของเขามันก็เลยทำให้ผมมาอยู่ที่นี่ ในตอนแรกผมก็นึกว่าเขาพูดเพราะต้องการจะวิ่งออกกำลังกายจริงๆ แต่ในตอนที่ผมส่งข้อความไปหาเขาเมื่อเดินมาถึงที่นี่ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะ ขอนอนต่อนะ และคำพูดนั้นทำให้ผมรับรู้ว่าตัวของผมก็โดนเพื่อนคนนี้หลอกอีกครั้งแล้ว <sighs> เสียงถอนหายใจดังออกมาพร้อมกับตัวของผมที่ยืนนิ่ง ไหนๆก็ไหนๆ มาที่สวนสาธารณะแถมยังใส่ชุดเตรียมวิ่งมาอีก จะให้กลับไปเฉยๆ ผมก็คงรู้สึกไม่ดี โอเค วอร์มร่างกายสัก 30 นาทีก็แล้วกัน ผมเอ่ยกับตัวเองแบบนั้นพร้อมกับเริ่มวอร์มร่างกายและยืดเส้น ทั้งนี้เพื่อไม่ให้ร่างกายบาดเจ็บขณะที่กำลังวิ่งอยู่ มันเป็นพื้นฐานที่ผมเคยได้ยินมาตลอด แต่ในระหว่างที่ผมกำลังวอร์มร่างกาย สายตาของผมก็เหลือบไปเห็นว่าผู้คนภายในสวนสาธารณะนั้นค่อยๆทยอยกันออกไป และไม่นานนัก มันก็เหลือเพียงคนไม่กี่คน และยามในชุดยูนิฟอร์มสีเทาอยู่กันคนสองคน ไม่นานนักผมก็วอร์มเสร็จ แต่ในตอนที่ผมกำลังเอื้อมมือไปหยิบมือถือขึ้นมา สายตาของผมก็เหลือบไปเห็นบางอย่าง นี่มันเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งที่ปักติดเอาไว้กับเสาไฟของสวนสาธารณะ ผมหยิบมันมาอ่านที่เก้าอี้ ก่อนจะเห็นว่าด้านในมีข้อความเขียนเอาไว้ กฎในการใช้สวนสาธารณะยามค่ำคืน ข้อแรก หากคุณต้องการจะอยู่ที่นี่อย่างปลอดภัย สิ่งสำคัญที่จะต้องจำเอาไว้เลยก็คือ อยู่ใต้แสงไฟตลอดเวลา เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่จะปกป้องคุณจากพวกมัน ข้อที่ 2 ที่สวนสาธารณะแห่งนี้มีเหล่านักล่าอยู่ และสิ่งที่พวกเขาโปรดปรานมากที่สุดคือมนุษย์ที่ไม่ทำตามกฎ ปกติแล้วคุณจะไม่เจอพวกเขาหรอก แต่หากได้เจอก็ขอให้ทำตามกฎที่ระบุเอาไว้ด้วย ข้อที่ 3 หากคุณเห็นว่าแสงไฟเริ่มกระพริบอย่างผิดปกติ ให้เริ่มออกตัววิ่งทันที และวิ่งไปจนกว่าไฟจะหยุดกระพริบ ทางเราไม่แนะนำให้คุณมองไปด้านหลัง เพราะสิ่งที่คุณเห็นอาจจะทำให้แรงของคุณหมดได้ คุณแค่จำไว้ว่าต้องวิ่งให้สุดฝีเท้า คุณก็สามารถรอดไปจากเธอได้แล้ว ข้อที่ 4 หากคุณเห็นอะไรบางอย่างกำลังขยับอยู่ในเงามืด ขอให้รู้เอาไว้ว่าคุณไม่ได้ตาฝาดไปเอง สิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่นั้นคือนักเลียนแบบ รูปร่างของเขาไม่แน่นอนนัก แต่ส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบของชายที่ตัวสูงเป็นพิเศษ หากคุณได้เจอกับเขา สิ่งที่คุณจะต้องทำมีเพียงการจ้องมองตัวของเขาไปเรื่อยๆ การละสายตาอาจจะทำให้นักเลียนแบบขยับตัวเข้ามาใกล้คุณ ข้อควรระวัง แม้จะเกิดขึ้นได้ยาก แต่หากคุณเห็นว่านักลอกเลียนแบบเริ่มขยับตัว แม้คุณจะมองเขาอยู่ ให้รีบออกตัววิ่งทันที นักเลียนแบบจะทำแบบนั้นก็ต่อเมื่อมันต้องการจะจัดการคุณจริงๆ และเขาไม่อยากเล่นสนุกอีกต่อไปแล้ว ข้อที่ 5 หากคุณเห็นเก้าอี้วางอยู่ไม่ว่าจะที่ไหนของสวนสาธารณะก็ตาม ห้ามคุณลงไปนั่งบนนั้นอย่างเด็ดขาด สวนสาธารณะของเราไม่มีเก้าอี้นั่งพัก และไม่เคยมีมัน ข้อที่ 6 คุณจะออกไปได้ก็ต่อเมื่อเจอประตูบานหนึ่งปรากฏตรงหน้า หากคุณเปิดมันก็จะพบว่าตัวคุณอยู่ด้านนอกของสวนสาธารณะแล้ว ข้อควรระวัง ประตูนี้จะปรากฏเพียงครั้งเดียว และหากคุณพลาดในการเข้าประตูบานนั้นจนมันหายไป มันจะปรากฏอีกครั้งในช่วง 6 โมงเช้า แต่ถ้าถึงตอนนั้นคุณคงจะตายไปแล้ว เป็นกฎที่แปลกชะมัด นั่นเป็นสิ่งที่ผมคิดหลังจากที่ได้อ่านมันจบ ก่อนจะเริ่มออกวิ่ง 18:00 น.นั่นเป็นเวลาที่แสดงบนนาฬิกาข้อมือของผม และตอนนี้ตัวของผมก็กำลังวิ่งอยู่บนทางเดินของสวนสาธารณะ บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างดี ลมอ่อนๆที่พัดมาก็ชวนให้วิ่งต่อ <sighs> สบายชะมัดเลยนะ ผมเอ่ยกับตัวเองแบบนั้นพร้อมกับยกแขนโต้ลม แต่จะว่ายังไงดี ที่สวนสาธารณะแห่งนี้มันก็ยังมีอะไรแปลกๆอยู่ สิ่งแรกเลยคือแสงไฟ ภายในสวนสาธารณะแห่งนี้มีแสงไฟส่องอย่างเพียงพอ แต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่บนทางเดินเท่านั้น แสงไฟที่ส่องมากลับไม่เล็ดลอดออกไปนอกทางเดินเลยแม้แต่นิดเดียว ส่วนพื้นที่สนามหญ้าเต็มไปด้วยความมืดมิด ราวกับมันกำลังจะบอกว่าพื้นที่ที่ไม่ใช่ทางเดินนั้นอันตราย เมื่อเห็นภาพนั้นผมก็เลยนึกย้อนไปเกี่ยวกับกฎแปลกๆ หรือไม่แน่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ ผมวิ่งมาได้สักพักก็เริ่มสังเกตเห็นว่าผู้คนในสวนสาธารณะแห่งนี้นั้นหายตัวไปหมดแล้ว พวกเขาออกไปจากสวนสาธารณะตอนไหนผมยังไม่รู้เลย แต่ว่าสิ่งที่ผมรับรู้คือการมาวิ่งในสถานที่ที่ควรจะมีคนเยอะๆ แต่ในตอนนี้กลับไม่มีนั้น มันน่าขนลุกแบบแปลกๆ กลับมาแล้วกัน ผมเอ่ยกับตัวเองแบบนั้นก่อนจะวิ่งกลับไปยังประตูทางเข้า แต่เมื่อเดินไปถึงยังจุดที่ว่า หา สิ่งที่ผมเห็นทำให้ตัวเองงุนงง ตอนนี้ประตูทางออกที่ว่ามันได้หายไป ไม่ใช่ว่ามันปิดอยู่นะ แต่มันหายไปเลย แถมยังถูกแทนที่ด้วยกำแพงสูงลิ่วอีก ผมยืนครุ่นคิดอยู่นานว่าจะเอายังไงต่อ แต่ว่าตอนนั้นผมก็ได้สังเกตเห็น ไฟที่สวนสาธารณะเริ่มกระพริบถี่อย่างผิดปกติ แบบนี้มันเหมือนกับกฎไม่มีผิด ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นอีก แต่ตอนนี้สิ่งที่ผมทำได้มีเพียงการวิ่งไปยังที่ส่องสว่างตามกฎ และเมื่อผมเดินมาถึง สิ่งที่พบคือร่างของใครบางคน ยืนอยู่ที่สุดทางเดิน ร่างนั่นเหมือนกับผู้ชายตัวสูงได้สัก2 เมตร ใส่ชุดสีดำสนิท ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเงามืดทำให้มองเห็นได้ไม่ชัดเท่าไหร่นัก แต่สิ่งที่ผมสามารถบอกได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ ท่าทีของเขาไม่ได้บาดีอย่างแน่นอน ชายคนนั้นหยุดนิ่งไม่ขยับตัว อาการแบบนั้นทำให้ผมหยุดมองเขาอยู่นาน และสุดท้ายผมก็นึกกฎออก มันมีกฎข้อหนึ่งเขียนเอาไว้เกี่ยวกับชายคนนั้น เมื่อคิดได้ฝีเท้าของผมก็เริ่มวิ่งไปยังทางตรงข้ามกับเส้นทางที่ชายหนุ่มนั้นยืนอยู่ ผมคิดว่าตัวเองวิ่งได้เร็วนะ แต่ตอนนี้กลับได้ยินเสียงฝีเท้าดังไกลๆมาจากด้านหลังตลอดทาง แต่เมื่อผมหันไปด้านหลัง ชายคนนั้นยืนอยู่ไกลๆ และเขายังยืนก้มหน้าอยู่เหมือนเดิม แต่ตอนนั้นเอง ไฟที่สวนสาธารณะเริ่มกระพริบถี่อีกครั้ง ก่อนที่ผมจะเห็นร่างของหญิงสาวปรากฏขึ้นตรงหน้า เธอเป็นหญิงสาวผมยาวในชุดเดรสสีขาว เหมือนกับผีจูออนในหนังผีญี่ปุ่นสักเรื่อง และในตอนนี้ทางหนีของผมถูกดักเอาไว้แล้ว2ทาง พร้อมกับแสงไฟที่กำลังกระพริบถี่อย่างผิดปกติ ทำไงดี ผมบอกกับตัวเองแบบนั้นในตอนที่ตัวเองไร้ทางหนี บางทีผมอาจจะไม่รอดออกไปแล้วก็ได้ ผมตัดสินใจออกตัววิ่งไปยังด้านหลังเพื่อฝ่าชายร่างสูงไป ก่อนจะเห็นว่าทั้งสองคนวิ่งตามหลังมาอย่างไม่ลดละ และในตอนที่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น ผมนั้นไม่รู้ตัวเลย ไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นยังนั่งอยู่บนเก้าอี้หน้าสวนสาธารณะอยู่ ตอนนั้นเองที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาหาร่างของชายที่นั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ เด็กหนุ่มจ้องมองร่างของชายคนนั้นอย่างสนใจก่อนจะเอ่ยขึ้น คุณเนี่ยจินตนาการเก่งจริงๆเลยนะ น้องเก้าอี้หรือเก้าอี้ เป็นเก้าอี้ที่มีรูปร่างเหมือนเก้าอี้ โดยน้องเก้าอี้จะเป็นเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ในจุดที่เก้าอี้ควรจะอยู่ มันทำหน้าที่เหมือนกับเก้าอี้ทุกประการ แถมยังแปลงกายเป็นเก้าอี้ได้หลายชนิด เป็นเจ้าแห่งเก้าอี้อย่างแท้จริง โดยเมื่อมีคนนั่งบนตัวของมันแล้ว คนคนนั้น อย่าพูดข้อมูลของผมออกมามากนักสิ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสารานุกรมหญ้าดอกขาวในตอนนี้ เป็นไง ชอบหรือเปล่า ส่วนเหตุผลที่ผมใช้รูปเก้าอี้เพียงอย่างเดียว หลายคนคงตีความได้แล้วใช่ไหม เนอะ ไม่ใช่เพราะผมขี้เกียจเองหรอกนะ ถ้าหากชอบหรืออยากให้ผมทำต่ออีก ก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณกันด้วยล่ะ สำหรับสารานุกรมหญ้าดอกขาวในตอนหน้าจะเป็นยังไง ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดมันด้วยล่ะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ